โพสต์แซบทั้งสองฝ่าย ฟาดสตอรี่กันเดือดแรงส่องไอจีเจษวิว รักจบแต่ดราม่าร้อนระอุไม่จบหรือเปล่าแห่โยง รักจบแต่เหมือนดราม่าร้อนแรงจะไม่จบง่ายๆ ล่าสุดเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดหย่อนสตอรี่ของพระเอกหนุ่มเจษ เจษพิพัฒน์ข้อความภาษาอังกฤษพร้อมแคปชั่นว่า การบ้านอังกฤษเข้ามาอีกแล้ว ได้แต่เตือนตัวเองว่าตอนเด็กกูควรตั้งใจเรียนอังกฤษค่ะไม่ใช่มัวแต่มองผู้ชายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีพิมเมียเจด โดยเจดฟาดสตอรี่ข้อความว่า We lie the loudest when we lie to ourselves เราโกหกเสียงดังที่สุดเมื่อเราโกหกกับตัวเอง พร้อมอีโมจิจมูกยาวเหมือนพินอคคิโอ ในนิทานเด็กโกหกแล้วจมูกยาว ขณะที่ก่อนหน้านั้นวิววรรณรสลงสตอรี่แซบเป็นข้อความภาษาอังกฤษว่า Keep calm and let karma finish it นิ่งสงบแล้วปล่อยให้กรรมทำงานเอง ทำเอาหลายคนโยงไปว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับอดีตคนรักอย่างหนุ่มเจดหรือเปล่า